สวัสดีชาวโซเชียลแคม วันนี้แอดจะพาไปเที่ยวเกาะทะลุกันนะจ๊ะ เกาะทะลุนั้นอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ยอดฮิต ที่ใครมาเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต้องแวะ แล้ววันนี้แอดก็ได้มากับทัวร์ เป็นทัวร์ของเกาะทะลุไอส์แลนด์รีสอร์ท ซึ่งกิจกรรมของทัวร์นี้มีมากมาย เช่นการล่องเรือเที่ยวชมเกาะหลากหลาย กิจกรรมดำน้ำดูปะการัง ชมความเป็นธรรมชาติของทะเลที่งดงาม อีกทั้งมีคอร์สเปิดเรียนดำน้ำอีกด้วย และมีกิจกรรมใหม่ที่น่าสนใจก็คือ กีฬาวินเซิร์ฟ ขอย้ำว่าวินเซิร์ฟนะจ๊ะ ไม่ใช่วินเซิร์ฟ ส่วนกิจกรรมของกีฬาวินเซิร์ฟจะเป็นยังไง ก็ดูตามคลิปได้เลยจ้า ดูไปดูมา ก็นึกเกิดอยากเล่นขึ้นมาเลย แต่กีฬาประเภทนี้ต้องไปเรียนก่อนนะจ๊ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปเล่นได้เลย จบจากกิจกรรมเที่ยวชมเกาะต่างๆและดำน้ำแล้ว ก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวัน อาหารที่นี่ก็มีมากมายหลายอย่าง เป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะจ๊ะ จากนั้นเราก็มาเดินชมบริเวณหน้าเกาะ ที่นี่เขามีบริการบ้านพักสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะ ใครสนใจมาเที่ยว เดี๋ยวแอดลงเบอร์ไว้ที่คอมเมนต์นะจ๊ะ จากนั้นเราก็มาร่วมกิจกรรม CSR ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นการช่วยกันขัดกระดองเต่า เมื่อน้องอยู่ในน้ำนานๆก็จะมีตะไคร่ขึ้นที่หลัง และอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดกันไม่ได้เลยก็คือ การหาหอยนางรมแล้วก็รับประทานกันสดๆกันเลย ปิดท้ายด้วยการเดินไปดูหาดลับของเกาะแห่งนี้ ที่สวยงามแปลกตาไม่แพ้ที่ไหนเลย แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดี